If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ เฟซบุ๊ค กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ แอด อินโก แปดแปด โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า อดีตแข้งปืนมั่นใจชาบี้จะนำสไตล์บาร์ซ่ากลับคืนมา ซานติกาซอล่า อดีตมิดฟิลด์ของอาร์เซนอลที่ปัจจุบันเล่นอยู่กับอัลซาดเชื่อมั่นว่าชาบี้เอร์นันเดสจะนำทีมอาซูกาน่ากลับมาเล่นในสไตล์เดิมอีกครั้ง หากเขาเข้ารับตำแหน่งเทรนเนอร์ของทีมยักษ์ใหญ่แคว้นกาตาลุญญา ซานติกาซอล่า อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนของอัลซาดเชื่อมั่นว่าชาบี้เอร์นันเดสเพื่อนเก่าและเจ้านายในปัจจุบัน จะนำบาร์เซโลนากลับมาเล่นในสไตล์ดั้งเดิมของพวกเขา หากถูกดึงไปรับตำแหน่งเทรนเนอร์ที่คัมป์นู ตามรายงานจากเอลลาเกโร บาร์เซโลนาสั่งปลดโรนัลด์คูมันออกจากตำแหน่ง สังเวยการทำผลงานย่ำแย่ โดยคาดว่าโจลาปอต้า ประธานสโมสร จะดึงตำนานนักเตะอย่างชาบี้เอร์นันเดส ซึ่งทำงานฐานะโค้ชอัลซาดมาราวสองปี หวนคืนถิ่นคัมป์นูอีกครั้ง ซึ่งกาซอล่าเชื่อว่าเทรนเนอร์วัย สี่สิบเอ็ด ปี จะนำทีมอาซูกาน่ากลับมาเล่นในสไตล์ของสโมสรอีกครั้ง แน่นอนชาบี้พร้อมจะเป็นเทรนเนอร์บาร์ซ่า กาซอล่ากล่าวกับเอลลาเกโร บางคนรู้จักสโมสรดี และรู้ว่าเขาต้องการอะไร เขามีความคิดที่ชัดเจนเกี่ยวกับฟุตบอล เขาต้องการบอลและเป็นคนสำคัญ เขาจะทำมันให้ทุกทีมในโลกที่เขาฝึกซ้อม นั่นคือสิ่งที่บาร์ซ่าต้องการ เพื่อกลับไปสู่สไตล์ของพวกเขา ชาบี้ชอบการครองบอลมาก เขาสลับการเล่นระหว่าง สี่ สาม สาม กับ สาม สี่ สาม ชาบี้ต้องการครองบอลขึ้นเรื่อยๆ ถ้าไม่มีบอลเขาบีบมากขึ้นในการบล็อกคู่แข่ง เขามีไอเดียจากปีที่ดีๆที่บาร์ซ่า ตอนที่พวกเขากดดันคู่แข่งสูงมากๆ กาซอล่ากล่าว Official พรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศอย่างเป็นทางการสำหรับ แปด ผู้เล่นที่มีชื่อเข้าชิงรางวัล ผู้เล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษยอดเยี่ยมเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ผลปรากฏว่ามีชื่ออารอนแรมเดล ผู้รักษาประตูอังกฤษวัย ยี่สิบสาม ปีของอาร์เซนอล มีชื่อเข้าชิงรางวัลครั้งนี้ด้วย ผลงานแอรอนแรมเดล เดือนตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด สี่ เกม สอง clean sheet หนึ่ง Man of the Match แพ้ศูนย์ครั้ง ถึงแค่มีชื่อเข้าชิงรางวัล แต่เขาคือผู้รักษาประตูคนเดียว เพราะฉะนั้นสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่า เขาคือผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เดือนตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เสียดายมากถ้าสี่คนนี้ได้เล่นร่วมกัน คงจะถือกำเนิดยุคทองอาร์เซนอลอีกครั้งไปแล้ว หลังจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของลุยส์ซัวเรสที่ระบุเมื่อในปี สองพัน สิบสอง ตอนนั้นเขามีความคิดอยากย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลอย่างจริงจัง โดยแฟนบอลอาร์เซนอลจำนวนหนึ่งมีความคิดเห็นในทวิตเตอร์ที่ตรงกันคือ รู้สึกเสียดายที่ตอนนั้นไม่ได้ตัวมาร่วมทีม ซึ่งมีความคิดเห็นหนึ่งที่แสดงความคิดเห็นลักษณะเสียดายเช่นกัน และมีแฟนบอลอาร์เซนอลนั้น ได้กดถูกใจข้อความนั้นเป็นจำนวนมาก โดยข้อความระบุว่า คงเป็นอะไรที่สุดยอด หากลองนึกภาพ ลุยส์ ซัวเรส เมซุตโอซิล อเล็กซิส ซานเชส และซันติกาซอล่าได้เล่นร่วมกัน เราอยู่ห่างยุครุ่งเรืองแค่ก้าวเดียวจริงๆ ยาโม โอฮาร่าคุยโว สเปอร์เตรียมกลับมายิ่งใหญ่ หลังคอนเต้คุมทีม เตือนอาร์เซนอลน่าเป็นห่วงแล้ว แฟนปืนสวนกับสเปอร์เคยยิ่งใหญ่ตอนไหน เจมี่โอฮาร่า อดีตกองกลางสเปอร์ ที่เมื่อครั้งเป็นเยาวชน เคยอยู่อะคาเดมี่อาร์เซนอลมาก่อน ให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับสื่อสกายสปอร์ตเกี่ยวกับทางด้านอันโตนิโอคอนเต้ที่เพิ่งเปิดตัวเป็นผู้จัดการทีมสเปอร์คนใหม่อย่างเป็นทางการ โดยเจมี่โอฮาร่าแสดงความคิดเห็นว่าสเปอร์เตรียมจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ภายใต้อันโตนิโอคอนเต้พร้อมกับเตือนอาร์เซนอล เวสต์แฮมยูไนเต็ด และเลสเตอร์ซิตี้ให้เตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสเปอร์ครั้งนี้ไว้ให้ดีด้วยความเป็นห่วง หลังจากที่สื่อสกายสปอร์ตโพสต์คลิปสัมภาษณ์เจมี่โอฮาร่าดังกล่าวข้างต้นผ่านทวิตเตอร์ได้มีแฟนบอลอาร์เซนอลจำนวนหนึ่งเข้าไปแสดงความคิดเห็นอาทิเช่น หนึ่ง ด้วยความเข้าใจขั้นพื้นฐาน จึงทำให้ผมไม่เข้าใจกับสิ่งที่เจมี่โอฮาร่าพูดถึงสเปอร์ในครั้งนี้ พวกเขาไม่เคยเป็นสโมสรชั้นนำ พวกเขาจะกลับมายิ่งใหญ่ได้อย่างไร สอง คุณไม่สามารถที่จะกลับมายิ่งใหญ่ได้ เพราะคุณไม่เคยยิ่งใหญ่มาก่อน สาม เหมือนให้เป๊ปกวาร์ดิโอล่าไปคุมทีมนอริชซิตี้ เขาคงจะประสบความสำเร็จได้ยาก สำหรับอันโตนิโอคอนเต้ในครั้งนี้ก็เช่นกัน คุมทีมสเปอร์ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับแอดอินโกแปดแปด โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย เจ๋งทั้งคู่เทพโรมาโน่ชื่นชมอาริต้าและเอดูยอดเยี่ยม คนแรกพาทีมขึ้นมาอันดับหกจากที่จมบวย ส่วนคนที่สองเสริมทีมสุดคุ้มค่าทุกดีล ฟาบิซิโอโรมาโน่นักข่าวอิสระชื่อดัง โพสต์ทวิตเตอร์กล่าวชื่นชมทางด้านมิเกลอาริต้าและเอดูกัสปาหลังจบเกมชนะเลสเตอร์ซิตี้ สองต่อศูนย์ เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา บอร์ดบริหารของอาร์เซนอลให้การสนับสนุนมิเกลอาริต้าหลังจากผลงานไม่ดีแพ้สามเกมติดต่อกัน เมื่อช่วงต้นซีซั่นใหม่ แต่ตอนนี้เขากำลังทำผลงานได้ดีมาก เขาพาอาร์เซนอลกลับมาอยู่ในอันดับที่ดีสำเร็จ และการเซ็นสัญญาผู้เล่นใหม่โดยเอดูกัสปาทำได้ดีมากเช่นกันในตอนนี้ ไม่มีเสียงวิจารณ์ใดๆอีกแล้วสำหรับเอรอนแรมเดล กับค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์รวมโบนัส เขาทำสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมากในเกมกับเลสเตอร์ซิตี้ เติมเกมรุกมันจนกลายเป็นขวัญใจคนใหม่ แฟนปืนต่างชมตาวาเรส ทั้งพรสวรรค์ทั้งการเติมเกมรุกหลากหลาย และเริ่มเห็นเงาเกเรตเบลในตัว รวบรวมความคิดเห็นที่น่าสนใจของแฟนบอลอาร์เซนอลเกี่ยวกับนูโน่ ตาวาเรส แบ็กซ้ายโปรตุเกสวัย ยี่สิบเอ็ด ปีในทวิตเตอร์หลังจากที่ได้รับโอกาสลงเล่นทดแทนเคียแรนเทียนี่เป็นเกมที่สองติดต่อกัน และยังคงทำผลงานยอดเยี่ยมในเกมพบเลสเตอร์ซิตี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา หนึ่ง นูโน่ ตาวาเรส กับอีกหนึ่งเกมที่เขาสามารถทำผลงานยอดเยี่ยม แม้ว่าบางจังหวะเขาอาจจะมีการเล่นไม่ละเอียดในเกมที่มองเห็นได้ แต่เขายังเด็กอยู่ และสิ่งที่ทุกคนเห็นจากเขาคือพรสวรรค์โดยธรรมชาติ สอง นูโน่ ตาวาเรส มีสัญชาตญาณยอดเยี่ยม และหายากสำหรับผู้เล่นฟูลแบ็ก เขามีความหลากหลายในเกม เขาพาบอลขึ้นไปข้างหน้าได้ดี และสามารถที่จะเลี้ยงตัดเข้าด้านในได้ เขาดวลชนะคู่แข่งอยู่เสมอๆ ในตอนนี้เหลือแค่เรื่องการตัดสินใจ เขาจะกลายเป็นผู้ที่ท้าชิงกับเคียแรนเทียนี่ในตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวจริงทันที สาม นูโน่ ตาวาเรส เริ่มทำให้เห็นภาพที่เขานั้นจะกลายเป็นแกเรตเบลในอนาคต เขาเริ่มต้นจากแบ็กซ้ายเหมือนกัน และจากนั้นจะกลายเป็นปีกชั้นยอด เชื่อว่าหลายคนมองเขาในแบบสามความคิดเห็นข้างต้นนี้ เขายังไม่สมบูรณ์แบบ แต่สำหรับดาวรุ่งอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี เขามีแววที่จะไปได้ไกลจริงๆ ค่าตัว เจ็ด ล้านปอนด์ที่จ่ายไปมันคุ้มค่าอย่างมาก อาร์เตต้าปลอบเอมิล สมิธโร อย่าเสียใจถูกสิงโตเมิน มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลบอกเอมิล สมิธโร กองกลางดาวรุ่งไม่ควรเศร้าเสียใจกับการหลุดโผทีมชาติอังกฤษชุดล่าสุด มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเอ็ด ปีทำผลงานได้อย่างโดดเด่น และคาดว่าจะได้รับการเรียกตัวไปติดทัพสิงโตคำราม อย่างไรก็ดีเกเรต เซาเกตไม่ได้มองแบบนั้น สมิธโรยิงไป สี่ ประตูจาก เจ็ด เกมที่ลงสนาม ซึ่งอาร์เตต้าบอกว่าเวลาของเขาจะมาถึงในอีกไม่ช้า ผมคิดว่าเขาควรมีความสุขหากผู้คนบาดเจ็บที่เขาไม่ติดทีม หรือมีคนกำลังตั้งคำถามใดๆ เพราะนั่นบ่งบอกได้ว่าคุณกำลังเล่นอยู่ในระดับไหน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอาชีพของเอมิล มันจะมาในเวลาที่เหมาะสม เพราะเราไม่รู้หรอกว่าตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมหรือไม่ เกเรตรู้ดีว่าพวกเราในการตัดสินใจว่าเขาคิดอย่างไร กับบทบาทที่เขาน่าจะมีกับทีม หากเขาตัดสินใจว่านี่ไม่ใช่เวลาเหมาะสม ผมก็แน่ใจว่ามันผ่านกระบวนการทางความคิดมาแล้ว และเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะ ย้ายมาปืนไหม อเล็กซานเดอร์ อิซักเผย อนาคตอยากโยกมาเล่นในพรีเมียร์ลีก อเล็กซานเดอร์ อิซัก กองหน้าอนาคตไกลทีมชาติสวีเดน ที่กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหลายต่อหลายทีมทั่วยุโรป ออกมาพูดเองว่าตอนนี้เขายังคงมีความสุขดีกับเรอัลโซเซดาด และในตอนนี้ที่นี่คือที่ที่เหมาะสมกับเขาที่สุด แต่ในอนาคตการย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกนั้นก็น่าสนใจ เพราะมีทีมใหญ่หลายทีม รวมถึงมีการแข่งขันที่สูงมากด้วย อิซัคกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทั้งในสโมสร และในนามทีมชาติสวีเดน จนทำให้หลายทีมในยุโรปตอนนี้กำลังหมายตาจะดึงเขาไปเสริมทัพ แต่เรื่องการย้ายทีมของอเล็กซานเดอร์ อิซัคคงไม่เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ เพราะเจ้าตัวยังคงมุ่งมั่นและอยากพัฒนาฝีเท้ากับต้นสังกัดปัจจุบันของเขาก่อน ก่อนที่จะย้ายออกไปหาความท้าทายใหม่ในอนาคต ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ แอด อินโก แปดแปด โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย